ดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัวน้ำยาแอร์ ดูด ตัวคาร์บอนนะครับ อันนี้เป็นถังแอร์เก่านะครับ น้องไปซื้อมาร้อยหนึ่ง นะครับ ต่อสายไฟใหม่นะครับ ด้านหลัง ต่อแค่สองเส้นครับ เป็น line กับ neutral นะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีตัวปลายท่อที่อยู่ตรงนี้ครับ เราเราจะต่อ เป็นท่อดูดออกมานะครับ วิ่งขึ้นมาตามนี้ ก็จะมา สู่ชิ้นงานเราได้ ทีนี้ถุงเนี่ยเราใช้เป็นถุงแบบงาน infusion ก็ได้ หรือว่าเป็นถุงแบบก๋วยเตี๋ยวก็ได้ที่เป็นถุงร้อนนะครับ ลักษณะนี้ข้างหน้าเราสามารถใช้เป็นกาวเทปกาวสองหน้า นะครับ เทปกาวสองหน้า แล้วก็ปิดซีลแบบนี้ นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัว sealant หรือว่าขี้หมาก็ได้นะครับ เปลือง ครับ ดูลักษณะการดูดนะครับ จะเข้าขอบเข้ามุมได้ดีกว่าการไล่แบบมือ นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ต้องทิ้งไว้ประมาณอย่างน้อย สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงครับ ถึงจะตีเวลาที่เราลงน้ำยาแล้วมันจะไม่ดีด นะครับ